สวัสดีค่ะ เห็นดอกไม้แล้วพูดไม่ออกเลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่า ในใจเนี่ยมัน ชื่นมื่น ปิติ ที่ได้เห็นของสวยๆงามๆอย่างนี้ สีสันโหย น่ากินมาก แล้วก็เข้ากับชุดนี้พอดีพอดีเลย นะแต่ก็เชื่อว่าข้างหลังเนี่ย ก็มีสวยๆ เช่นกันหรือว่าอาจจะสวยกว่าด้วยซ้ำไปและสีสันนี่โหมันก็คงจะแบบกินใจ น่ากินเหมือนอย่างนี้แล้วขนาดดอกก็โอ้โหนะคะตรงนี้กำปั้นแล้วนะ เนี่ยค่ะ ดูสิ ใหญ่มากเลย และสีเนาะ บ้านข้างหลังที่เห็นเนี่ยนะคะ อ่านประวัติคร่าวๆไว้แล้วกันเดี๋ยวผิดถูกยังไงจะแก้ไข อ่าถูกไม่ต้องแก้ไข <laughs> ว่าบ้านหลังเนี่ยค่ะเขาสร้างขึ้นมาด้วยที่ว่าเป็นของ คณะ บริหารของกลุ่มโปเดอร์โปเดอร์นี่ก็หมายถึงในลักษณะที่ว่าเป็น พื้นที่ ที่เป็นน้ำแล้วเขาก็ดูดน้ำออกและสร้างคล้ายๆเป็นเนินกั้นรอบๆเพื่อว่าถ้ามีน้ำมาเนี่ยก็จะไม่เอ่อเข้ามาท่วมในบริเวณที่เราดูดน้ำออกไปเพราะว่าบริเวณที่เราได้นั้นก็จะมีการทำเกษตรกรรมมีการปลูกพืชหรือที่สำคัญก็คือมีการปลูกบ้านให้ประชากรได้อาศัยอยู่กัน หนึ่งแปดแปดห้า เขาได้มีการจัดทำดำเนินการโปเดอร์เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการออกแบบสวนรอบๆกับบ้านหลังนี้ คนที่ออกแบบ ก็เป็น คนเดียวกันที่ ถ้าเผื่อว่า ท่านใดเคยไปที่อัมสเตอร์ดัมก็จะมีสวนใหญ่กลางเมืองเลยเรียกว่า Folden Park เขาเป็นคนออกแบบแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เป็นคนออกแบบด้วยที่สำคัญคือที่พระราชวังที่เมืองซูสแบก ที่ตอนนั้นพระราชินี ยูริอานาประทับอยู่ ถ้าท่านใดเคยไปที่สวนดอกไม้เคอร์เกนโฮฟนะคะหรือว่าอาจจะออกเสียงเคอร์เคน โฮฟอะไรนะคะในลักษณะนี้ก็จะเป็นในแนวเดียวกันก็คือว่ามีสายน้ำมีอยู่ริมน้ำตรงนี้แล้วก็สวนเนี่ยก็จะเป็นแปลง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 ผสมกันสลับสีเพื่อให้เกิดความหลากหลายและเด่นนะคะสะดุดตา และมีเสียงนก ต้นไม้ใหญ่ข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมือนเหมือนกัน ถ้ามองตรงนี้ก็ คิดว่าที่ต่างกันก็มีเพียงแต่ว่าที่เกอร์เกนฮอฟนั้นบริเวณเขาจะกว้างใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วน้ำ คลองเขาจะมากกว่านี้ และอาจจะเก่าแก่กว่าที่นี่นะคะ สวยมาก ก้านยาวกว่าเพื่อนเขาเลยนะคะ และสีก็สวย ผสมกัน แล้วดอกก็ ใหญ่มาก และโดยเฉพาะดอกตรงนี้นะคะ มองไกลๆอ่ะ คิดถึงดอกบัว สวยจริงๆ โดยที่ว่าที่ผ่านมา อากาศมันหนาวแล้วฝนตกชุกมาก จะมี วันสองวันเนี่ยค่ะ ที่อากาศดีแจ่มใส อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ต้อง ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน การไปเที่ยวต่างประเทศหรือที่อื่น ซึ่งเราไม่เคยไปอ่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยได้เหมือนกันนะคะ เป็นไปได้อย่างไร ก็เพราะว่า ความประทับใจ ความรู้สึกที่มันมีขึ้น พลังที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบใช้ พลัง สร้างพลังเหมือนกัน อาศัยอยู่ในดินแดง แห่ง บุพชาตินะคะ เนเธอร์แลนด์ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ก็จะมีดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ ทั่วทั้งประเทศ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนๆ ก็จะมีดอกไม้ข้างทาง เป็นดอกไม้ป่า เกิดขึ้นเอง หรือว่า เอ่อ มีคนไปหว่านไว้ หรือว่าเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาล ได้ เอ่อ ฝังหัวพันธุ์ไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอถึงเวลาเขาก็ขึ้นมากัน สวยมากเลย อันนั้นมันเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็จะมีอยู่ทั่วประเทศจริงๆ มุมนี้ จะต้องดูให้ได้เลยนะคะ สวยมาก สวยมากจริงๆ โอ้โห สี ออกแบบ ได้สวยด้วย รู้สึกว่าจะเป็น Spring Break กับ Spring Tide ที่เราขับรถไปเนี่ยบางทีก็จะมีดอกไม้ ข้างทางสวยๆนะคะ หรือในป่าเนี่ยเวลาไปเดินเล่นเนี่ยก็จะมีแบบเป็นทุ่งเลย สีส่วนมากก็เป็นสีเหลือง อันนั้นชมฟรี <laughs> และเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติหรืออาจจะมีทางเทศบาลเขาปลูกไว้สวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ มากเลยนะคะ ที่นึกถึง คุณค่าของการ รักษาดูแลต้นไม้ในลักษณะนี้ให้กับประชาชนพลเมืองเป็นขวัญตากัน ที่อื่นที่มีดอกไม้เยอะๆสวยๆก็มีเหมือนกันนะคะ ต้องเสียค่า ผ่านประตูเข้าไปเป็นที่รู้จักกันดี สวนดอกไม้ทิวลิปก้องโลก ก้องโลกจริงๆ เพราะว่าคนที่มาชมดอกไม้นั้นมาจากทั่วทุกสารทิศ ในโลกนี้ทีเดียวทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็น่าภูมิใจค่ะ และ ในเมื่อว่าอยู่ในประเทศที่ ขึ้นชื่อมีชื่อเสียงทางด้านดอกไม้แล้ว ก็ต้องชมดอกไม้นะอากาศดีๆก็เริ่มออกแล้ว ชมสวนนู้นสวนนี้ Facebook เนี่ยใครไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างไร ก็เอามาโพสต์ให้ได้ชมกัน เราไม่ต้องไปด้วยตัวของเราเอง แต่ที่สำคัญถ้าไปด้วยตัวเอง มันก็จะมีความประทับใจในอีกลักษณะหนึ่งอยู่เหมือนกันนะคะ คือว่าเราได้สัมผัส มีประสบการณ์กับตัวเองจริงๆ ถ้ามีโอกาสได้ไป อย่างถ้าเพื่อนเพื่อนหรือท่านที่อยู่ทางใต้อยู่ลิมเบิร์กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาที่นี่เดนเฮลเดอเรียกว่าใต้สุดมาเหนือสุด แต่ความจริงก็สองชั่วโมงเองนะคะ ก็สามารถที่จะมาได้ ถ้าใจรักดอกไม้สักอย่าง หรือไม่เช่นนั้นแล้วก็ต้องไปที่เมืองลิส แต่ทีนี้ว่าในช่วงหลังเนี่ยค่ะจะเข้ายาก เขาจะมีการกำหนดเลยว่าวันวันหนึ่งเนี่ย ขายตั๋ว ให้คนได้เข้าชมได้กี่คน อรรถรสในการชมเนี่ย มันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าต้องรีบร้อน และเนี่ยขนาดมาสวนเล็กๆนี่นะคะ สองชั่วโมงผ่านไปแล้วค่ะ <laughs> เนาะ อยู่ที่ไหนสุขใจก็ให้อยู่ที่นั่นค่ะ แล้วก็ให้ได้ข้อคิด ให้ได้ประโยชน์จากการไปเที่ยวณที่นั้นๆ จากที่ได้เดินชมมา ตรงนี้ก็เป็น บริเวณสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนเข้ามาครั้งแรกก็ตรงประตูตรงนี้แล้วก็เดินวนขวา เพราะว่าส่วนมากแล้วที่นี่เนี่ยเขาจะเดินชิดขวากัน มันก็จะง่าย เพราะทุกคนมีความรู้สึกเดียวกัน ถ้าวนขวาเนี่ยมันก็จะเป็นในช่วงด้านหลัง เป็นคล้ายๆเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆจะมาออกทางด้านนี้ค่ะ สวยงามมากเลย เชื่อว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุด ในแง่ที่ว่าดอกทิวลิปยังไม่มีแปลงไหนเลยค่ะที่เขาตัด ดอกที่เห็นว่ามีเหี่ยวเฉาไปบ้างก็มีแค่ที่เป็นไฮยาซินธ์ทิวลิปที่ตูมๆนะคะ ยังไม่ออกมันเป็นสีเขียวๆอะไรนั่นก็มีอยู่เยอะหลายแปลงด้วยกัน ชอบมากเลยค่ะ อย่างเช่น Sunflower ดอกใหญ่ สีโอ้ยสวยมาก ที่เขาให้เข้าฟรี เขาเปิดให้ชมได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม สวยจริงๆ ต้องขอขอบคุณผู้จัดแล้วก็เจ้าของสวนทุกท่าน แล้วคนที่ปลูกที่ดูแล Hartelijk dank de organisator van Poldertuin. Prachtig. Hartelijk dank. สวัสดีค่ะ